ครับสำหรับเมนูที่ 4 นี้นะครับ ก็เป็นเมนูประวัติสั่งซื้อและแจ้งโอนเงินนะครับ นะฮะตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูว่าเรามีประวัติการสั่งซื้อยังไงนะครับ หรือว่าบิลที่เราเพิ่งสั่งซื้อไปเรารู้ว่าเอ๊ะเราสั่งซื้อผิดนะครับ เราสามารถที่จะมาลบในส่วนของประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า เข้ามาแก้ไขนะครับ เข้ามาแก้ไข ในส่วนของรายการสั่งซื้อนะครับ สมมติว่าเราอาจจะสั่งซื้อผิดนะฮะเราสามารถเอาบิลเดิมนี่แหละนะครับมาแก้ไขได้นะครับ ก็สามารถที่จะมาคลิกนะฮะตรงแก้ไขรายการสินค้านะครับ แล้วก็สามารถเลือกซื้อนะฮะจะเพิ่มจะลดจะ ลบออกรายการอะไรก็สามารถทำได้เลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งก็คือเป็นเมนูเป็นช่องมีช่องสำหรับให้เลือก เราคีย์ข้อมูลว่าเราแจ้งโอนเงินนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ คีย์ข้อมูลนะครับ ว่าเราโอนเงินวันที่เท่าไหร่นะครับ เวลาอะไรนะธนาคารอะไรสาร ATM นะครับเนี่ยนะครับเราเสร็จแล้วเราก็คลิกแจ้งโอนเงินเนี่ยนะครับ ระบบก็จะ ส่งลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปให้กับผู้ดูแลการสมัครได้รับทราบว่า เลขที่บิลเนี้ยนะครับ ได้โอนเงินมาแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ